เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเที่ยวกันที่เกาะยะระโตดนุ้ยครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะสาหร่ายเล็ก เกาะนี้ยังคงเป็นเกาะที่คงวิถีชีวิตชาวบ้านชาวประมงแบบดั้งเดิมอยู่ เราจะพาไปนั่งรถเที่ยวภายในเกาะครับ การเดินทางไปที่นี่จริงๆแล้วไปได้หลายวิธีครับ แต่ที่ผมเลือกคือเดินทางไปที่เกาะสาหร่ายก่อน เราจะต้องไปขึ้นเรือที่ท่าเรือเจบิลังครับ
แล้วเราก็มาถึงท่าเรือเจบิลังนะครับทุกคน ที่นี่เป็นท่าเรือที่สามารถเดินทางไปเกาะสาหร่ายได้ ท่าเรือนี้ก็จะเป็นท่าเรือเดียวกับที่ชาวบ้านใช้ข้ามไปเกาะสาหร่ายนะฮะ นี่ก็จะมีเรือหลายอย่างนะครับ มีทั้งเรือหางยาว มีเรือเครื่อง มีเรือคาโก้ รอบนี้เราเดินทางไปเรือเร็วนะ เดี๋ยวค่อยดูซิว่ากี่นาที เรือช้าเขาบอกว่าเท่าไหร่นะ สี่สิบนาที แต่คราวที่แล้วเราโดนไปชั่วโมงกว่า เกือบตาย ครับเรือออกแล้วครับ
ในช่วงแรกที่เรือออกมานะครับ บรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็นป่าโกงกาง เรือจะใช้ระยะเวลาในการวิ่งไปจนถึงเกาะสาหร่ายประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ
ครับถึงแล้วครับ
เมื่อเรามาถึงท่าเรือแล้ว ก็จะมีรถของทางที่พักมารอรับเราอยู่ที่ท่าเรือแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศบนเกาะกันเล็กน้อยครับ
อันนี้เราก็ออกมาจากท่าเรือเกาะสาหร่ายแล้วนะกำลังเดินทางไปที่พักที่อิสลาโฮมสเตย์ที่เดิม เช่นเดิม บรรยากาศทางก็เหมือนเดิม
อ๋อ ตรงนี้ขายไก่ย่าง
อ่าแต่รอบนี้ของขายเยอะกว่าเดิม
ใช่
รอบที่แล้วมาตอนบวช
เอ่อบวชบวชไม่มีของขาย
แล้วเราก็มาถึงที่พักของเราฮะ ที่พักของเราก็ชื่ออิสลาโฮมสเตย์นะฮะ ที่พักของเราก็บรรยากาศประมาณนี้ฮะ อยู่ติดทะเลนะ และอันนี้ก็คือบรรยากาศหน้าที่พักของเราก็จะอยู่ติดทะเลครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศด้านหน้าห้องพักของเราครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย ที่เกาะสาหร่ายนี่นะครับ เราเคยพาทุกคนมาเที่ยวกันไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ครั้งนี้ผมจะไม่ได้เน้นที่นี่นะครับ ถ้าใครอยากจะดูบรรยากาศของเกาะสาหร่าย หรือว่าอยากเห็นว่าที่นี่มีอะไรให้เราเที่ยวบ้าง ก็ย้อนกลับไปดูใน อี พี เก่าๆได้นะครับ และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการมาเที่ยวเกาะสาหร่ายของเราในครั้งที่แล้วครับที่นี่จะมีเมนูแปลกๆ อยู่หลายอย่างครับ แล้วก็มีวิวรอบเกาะที่ค่อนข้างสวยงาม
ห้องของเรารอบนี้คือห้องนี้นะ
หลังจากที่เราดูห้องกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันต่อที่เกาะยะระโตดนุ้ยครับ เริ่มแรกเราจะต้องนั่งรถกลับไปที่ท่าเรือที่เราขึ้นมาในตอนแรกกันก่อนครับ ส่วนเรือที่เราจะนั่งไปที่เกาะยะระโตดนุ้ยนั้น ทางที่พักจะจัดเตรียมไว้ให้เราแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเดินทางไปเกาะยะระโตดนุ้ยกันต่อเลยครับ
อันนี้เราก็ได้เหมาเรือจากที่ เกาะสาหร่ายเช่นเดิมครับ หรือก็เกาะยะละโตดใหญ่นั่นแหละ เพื่อที่จะไปเที่ยวเกาะอื่นๆ สวัสดีครับ แขกคนเดียวเนี่ยแหละ <laughs> ไม่ค่อยเจอใช่ไหม ครับ ไปครับ เดี๋ยวออกเดินทางกัน เกาะ ยะละโตดนุ้ยก็อยู่ใกล้ๆนั่นเอง อยู่แค่ข้างหน้านี่เองครับ นิดเดียว
ระยะเวลาในการนั่งเรือไปที่เกาะยะระโตดนุ้ยนะครับ ก็ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณไม่เกินสิบนาทีครับ
เรามาถึงแล้วครับ ไวมาก สะพานที่นี่เหมือนยังเป็นสะพานแบบคลาสสิกอยู่เลย ยังเป็นสะพานไม้อยู่เลย สะพานที่นี่เป็นสะพานไม้นะ อย่างยาวเลยอะ ถึงแล้ว ไวเหมือนโกหก
แล้วเราก็มาถึงเกาะสาหร่ายเล็ก หรือเรียกอีกชื่อนึงว่าเกาะยะระโตดนุ้ยครับ เกาะนี้เป็นเกาะเล็กๆไม่ใหญ่มาก มีประชากรอยู่บนเกาะประมาณ ห้าสิบสาม ครัวเรือนเท่านั้น ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมง และทำสวนยางครับ ที่นี่ยังคงวิถีชีวิตชาวเกาะแบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างดี ไฮไลท์ของเกาะนี้คือการมาเที่ยวชมวิถีชีวิตชาวบ้าน และทำกิจกรรมแบบชาวประมง แล้วที่นี่ก็ยังมีสะพานไม้ที่ยาวและสวยงามมากทีเดียวแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าบนเกาะมีอะไรที่น่าสนใจอีกไหม
สะพานที่นี่ยังเป็นสะพานไม้อยู่เลยนะทุกคน ยังคลาสสิกอยู่เลยอะ เห็นเขาบอกว่าเกาะนี้เป็นเกาะที่แบบว่า ยังเป็นวิถีชุมชนแบบดั้งเดิมอยู่เลย ยัง ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับทุกคน ยังอยู่กันแบบเรียบง่าย โอ้สะพานเขาก็สวยอยู่นะ คลาสสิกเลยแหละ แต่ก่อนนี้ เรามาช่วงเย็นแล้วนะ ไม่รู้จะได้ทำอะไรหรือเปล่า แต่เห็นเขาบอกว่ามันมีประวัติมีอะไร ความเป็นมาอยู่ เราไปดูกัน สะพานเขาก็ดูสวยดีทุกคน มันก็ยังมีเสน่ห์ในความที่ยังเป็นแบบวิถีดั้งเดิมอยู่นะ สะพานไม้เราไม่ค่อยได้พบเห็นที่ไหนแล้วครับ ที่เป็นยาวๆอย่างเงี้ย ที่แบบว่าเป็นชุมชนชาวบ้านอะที่ไม่ใช่ชุมชนท่องเที่ยวอะ ก็หาดูได้ยากแล้วนะ ด้านนี้ก็เป็นบ้านชาวบ้านอยู่ หลายหลังนะครับ มีวิถีแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะทุกคน โอ้โอเคอะเกาะยะระโตดนุ้ยเนี่ย ถ้าเราจะเที่ยวให้ ทั่วจริงๆอ่ะเมื่อก่อนก็มีโฮมสเตย์มีอะไรอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ายังเปิดอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปสอบถามดู ครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวรอบเกาะนะครับ เดี๋ยวบางซัมจะพาไปเที่ยวนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศบนเกาะยะระโตดนุ้ยกัน บนนี้ยังมีที่พักอยู่มั่งไหมครับ เป็นโฮมสเตย์อะไรเงี้ยยังมีไหม
มีแต่หัวแหลมสุด
อ๋อ ยังมีอยู่ที่หนึ่ง
ครับ แต่ว่าที่ฝั่งนี้ตรงนี้เขาเขารื้อออกหมดแล้ว
อืม แต่ตรงนู้นก็ยังมีแขกเหรอครับ
มีครับมี แมว แมว
สวัสดีครับ <laughs>
ยิ้มมั่งเลยยิ้มตะกล้องมั่ง
ถนนบนเกาะยะละโตดนุ้ยเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเส้นตรงไม่ได้มีรอบเกาะ เกาะนี้จะเป็นเกาะที่เงียบๆ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมาพักผ่อน แล้วก็มาสัมผัสชีวิตชาวบ้านแบบดิบๆ แบบดั้งเดิม ที่ยังไม่มีอะไรปรุงแต่งครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันต่อครับ
ปกติ ถ้าเขามาพักโฮมสเตย์กันเขามาทำอะไรกันนะครับ
ก็มา แบบว่าโฮมสเตย์ที่ฝั่งที่ที่หัวแหลมนะ เขาจะให้ คือ แขกเขาจะมาล้อมปลาอะไรเองอ่าคือคือเอากัดให้ล้อมปลากินปลาที่จับได้อะ
อ๋อ อืม
แล้วก็มาเต้ามาเที่ยวทำกิจกรรม บ้างที่ ที่ หาด บางครั้งก็พาไปหาหอยอะไรบ้าง
เป็นพวกหอยอะไร
นี่หอยหวานอะไรเนี่ย
หอยหวาน แล้วปกติขึ้นเรือมากันยังไงอะ หรือ ถ้ามาจากท่าเรือ
ถ้าเรือ ส่วนมากจะมาจากทุ่งฤทธิ์ ลงเรือทางทุ่งฤทธิ์จะมีเรืออยู่
อืม
เรือโดยสารนี่ครับ
เป็นคนละท่ากันกับ
ครับคนละท่า จาก นี่ที่ที่ปีลังใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วนมากจะมาทางทุ่งฤทธิ์
ชื่ออะไรนะท่าเรืออะไรนะ ฟังไม่ชัด
ทุ่งลิ้นทุ่งลิ้น
ทุลิ้น
ทุ่งทุ่งลิ้น
ทุ่งลิ้น
ทุ่งลิ้น
โอเค ผมปกติจะมาจากท่าเรือทุ่งลิ้น มีเรือโดยสารตลอดนะฮะ
ครับ
บนเกาะมีไฮไลท์อะไรไหม หรือว่าวิถีชาวบ้านอย่างเดียว
วิถีชาวบ้านอย่างเดียว
อืม ไม่ได้มีสถานที่เที่ยวอะไร
ครับไม่มีไม่มี
แบบมาถ่ายรูปมาอะไรเงี้ยไม่มีเนาะ
ครับครับไม่มีเช็คอินเลยไม่มี มา บ้านๆโดยเฉพาะ
อ่ามาดูวิถีชาวบ้าน
วิถีชาวบ้าน
ดิบ
เลย นี่คือมัสยิด
ๆก็มัสยิดอยู่นี่ คนอยู่เยอะเหมือนกันเนาะ
ก็ประมาณสักห้าสิบสองห้าสิบสามครัวได้ที่นี่
ประมาณห้าสิบสามครัวเรือน มีชายหาดไหม
ลงอีก ก็เป็นหาดทรายแดงอ่ะ
เป็นหาดทรายแดง
เป็นเป็นทราย
หาดทรายแดงไปดูได้ไหม
ได้ได้ได้
ก็มีร้านค้ามีอะไรเหมือนกัน มีสวนยางด้วย มีงูไหมครับบนเกาะ
มีเหมือนกัน เป็นประเภท <coughs> งูเห่าอ่ะ
อ๋อเป็นงูเห่า
ครับ
จงอางอะไรมีไหม
ไม่ไม่ค่อยมีจริง
อืม
แต่นู่นเยอะ เหี้ยน่ะตัวเหี้ย
อ๋อ
เยอะที่นี่ แต่ว่าที่นี่เขาไม่เขาไม่กินกัน
อืม
มันเลยเยอะ
<laughs> แถวบ้านผมก็ไม่กินนะแต่ไม่เยอะ
อ่า อ่า แต่ที่นี่เยอะเยอะเยอะ
ชาวบ้านชาวบ้าน
มันมันมีมันมีอยู่สองประเภทอะไรอย่างละแบบว่าที่กินแมลง เขาชอบกินกันแล้วเนาะเขาเขาเคยมาหาเขามาจับกันแต่ว่าประเภทที่ก็กินอาหาร
อืม
เน่าๆตัวใหญ่ๆเขาเขาไม่กินกัน
อ้าวนี่ไงทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าไงเห็นเขาไปถ่ายกันหลายเกาะแล้วเนี่ย
อ่า เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเป็นนาเป็นนาข้าวนี่
เออ
แต่ว่าทำไม่ได้แล้ว
อ๋อทำ
ไม่ หน้าก็โจนำโจ
ทำนาไม่ได้แล้ว
นู่นกินมดสกปรกปั๊ม
เออ
ไม่ไม่
แต่ต้นไม้ใหญ่มันก็ไม่ขึ้นนะ
ครับ
เอาจริงๆไปที่อื่นมามันก็ไม่ได้เยอะนะทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าเผลอๆก็ประมาณเดียวกันนี่แหละ
อืม
มุมกล้องหลอกทั้งนั้นเลย
อ่า
จริงๆอันนี้ถ้าแบบว่าไม่มีหลุมนะเตียนๆก็เป็นทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าได้เลยแหละ พอได้อยู่นะเผลอๆใหญ่กว่าบางที่ด้วยซ้ำไป
เดี๋ยวลงไปที่ รีสอร์ทหาดทรายแดง
อันนี้เป็นรีสอร์ทหาดทรายแดง
แต่ว่าตอนนี้ยกเลิกกิจการแล้ว
อ๋อไม่ได้เปิดแล้วแต่มาเที่ยวได้ใช่ไหม
มาเที่ยวได้เที่ยวได้
แล้วเราก็มาถึงหาดทรายแดงกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหาดทรายแดงของที่นี่กับบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกจะสวยงามแค่ไหนครับ
ไปเดิน
ก็เป็นหาดทรายแดงสมชื่อครับ เป็นหินเป็นกรวดๆบรรยากาศหาดทรายแดงกับ วิวสวยๆที่พระอาทิตย์กำลังตกนะทุกคน สุดยอดเลยครับบรรยากาศดีมาก ผมว่าเกาะนี้ก็มีของอยู่นะ ก็ไม่ขี้เหร่นะทุกคนถ้าใครแบบว่าชอบวิถีชาวบ้านน่ะ อย่างผมเนี่ย สามารถมาได้มาอยู่ได้ มา ไปหาหอยหาปูหาปลากับชาวบ้านเนี่ยถ้าใครชอบแนวนี้นะมาได้ ตอนนี้มีโฮมสเตย์เปิดอยู่ที่เดียวนะเขาก็ยังรับแขกอยู่ด้วย เดี๋ยวผมจะ ถามไว้ให้นะว่าคือที่ไหน นะครับหาดทรายแดง มันก็จะเป็นเหมือนมีต้น โกงกางต้นอะไรอยู่ด้วยนะ อันนี้เหรอครับรีสอร์ทเก่า
ครับ เคยปลูกสับปะรดลองลองปลูกสับปะรดดู
อืม <laughs>
ก็ทดลองมา คือน้ำมันไม่ไม่พอเพียงที่นี่
อืม
ยากเลย การเดินทาง
จากรีสอร์ทตอนนี้มาเป็นที่ปลูกสับปะรด น่าเสียดายเนาะ ผมว่าแต่ถ้ามันไม่มีแขกมันก็อยู่ไม่ได้นะ
ใช่ใช่
ผมว่าไปไปมามาหาดพวกนี้ก็สวยอยู่นะ ไม่ขี้เหร่ทุกคน มันสวยมีเอกลักษณ์ของมันนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ ขาวใสละเอียดนะ แต่ถ้าใครชอบแบบวิถีชุมชนสงบสงบอะ ผ่านอะ สวย เสียดายนะที่พักไม่น่าปิดกิจการเลย ถ้าไม่งั้นสักวันหนึ่งอาจจะมีโอกาสมาอุดหนุน นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ เออ ผมว่าก็สวยอยู่นะ ใช้ได้ เนี่ยทุกคนดู แสงอาทิตย์ตอนนี้ก็กำลังจะตก บรรยากาศกับหาดสี แดงแดง ซึ่งก็ แปลกตาไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนก็มีที่นี่ แล้วก็ที่เกาะสาหร่ายก็มี มีไม่กี่ที่ครับ มีส่วนมากจะเป็นประมาณแถวๆนี้แหละ บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะผมว่า ทุกคน สวยอยู่นะ เดี๋ยวเรา ไปที่อื่นกันต่อดีกว่าครับ อันนี้เราก็ได้แค่มาเวียนเกาะเฉยๆนะ ไม่ได้ทำอะไร ถ้ามีเวลาทำอะไรก็คงจะดีกว่านี้ อ่า แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเก็บข้อมูลเอาไว้แล้ว เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราอาจจะพาทุกคน กลับมาซ้ำ แล้วก็อาจจะทำอะไรดีกว่าเดิม ครับ เดี๋ยวเรา ไปวนรอบเกาะกันต่อครับ ไปดูบรรยากาศภายในเกาะนะว่ามันเป็นยังไง วิถีชาวบ้านที่นี่ยังคนแบบ ดั้งเดิมอยู่ ยังไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือ อะไรที่มันไฮเทคอะไรเข้ามามากมายนะ ยังเป็นวิถีชาวบ้านชาวประมงอยู่ ก็เกาะที่เป็นประมาณนี้ก็ หาดูได้ค่อนข้างยากแล้วนะทุกคน ส่วนมากก็จะมีการท่องเที่ยวเข้าไปแล้วก็จะทำให้แบบว่า สิ่งอำนวยความสะดวกไฮเทคอะไรมันเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆ แต่อันเนี้ย มันยังดิบๆอยู่ไง นะครับ เดี๋ยวไปรอบเกาะกันต่อ หลังจากที่เราออกจากหาดทรายดำแล้ว เราก็เดินทางกลับไปที่ถนนเส้นเดิมครับ เนื่องจากว่าวันนี้เย็นมากแล้ว ทุกคนดูเกาะนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ มีใครอยากให้เรากลับมาซ้ำที่นี่บ้าง ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ แต่ถึงยังไงก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ อันนี้มื้อค่ำของเรานะครับที่เกาะสาหร่าย ก็เป็นอาหาร เรียบง่าย แต่ก็ ดูไม่ธรรมดานะ อย่างแรกเลยก็เป็นปลา ปลามง แล้วก็ปู นี่เป็น ปูแกงปูม้าอะไรสักอย่างไม่คุ้นนะใส่เขาใส่อะไรเนี่ย เหมือนแฟงป่ะ แกงปูม้า ใส่แฟงเขาบอกว่าแกงปู แกงปูใส่แฟงอันนี้เป็นผัดหอยอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิกับ ซีฟู้ด